อันยองค่ะทุกคน Elffy Study ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us กันนะคะ เพราะมันมันก็ไม่มีไอเดียคลิปแล้วอะก็มาเล่น Among Us ที่แหละดีสุดแล้ว และหนูจะเอาเออสิ่งที่อยู่บนหน้าจอของโทรศัพท์หนูมาไว้ตรงนี้นะคะ ถึงทุกคนจะได้เห็นอย่างชัดเจน ไปเล่นกันเลย ออนไลน์ ไฟล์เกม เอาเกมที่มาสี่ ไปเปลี่ยน เอ่อ สตาร์ท แฮป บอลลูน รอ จะเข้าเกมอื่นเข้าเกมอื่น โอเค รอแป๊บเดียว speed เท่าไหร่ เฮ speed หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ดห้าเออใช้ได้อยู่ อีกคนเดียว โอเค ครบแล้ว ห้าสี่สามสองหนึ่ง ไปกันเลย ครูเบต โอเคภารกิจมีอะไรอะไรบ้าง เออเออ เออเออเออ เออ เออเออเออ เออเออเออโอเค อะไรอ่ะ เฮ้ย ฆ่าไปสี่คนแล้วเหรอ เพิ่งเริ่มเกมแล้วเนี่ย จะโหวตใครอ่ะ เอ้า เดี๋ยว ถ้า impostor สองคนฆ่าอีกสองคนก็ชนะเกมแล้วอ่ะ คือไม่ไม่มีทางชนะแน่ <laughs> หรือมีอาจอาจจะมีโอกาสชนะก็ได้ถ้าโหวตเอ่อ impostor ออกได้ Sign sus เอ้าเขาบอกว่าหนูดูทำตัวแปลกๆ Brown not imposter เอาแบบ brown อะไรเลข เก้าเก้าอะไรอ่ะเก้าศูนย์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 หนึ่งศูนย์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 ไม่รู้ ศูนย์เยอะ ฮะ Sign are you imposter เขาบอกว่าหนูทำตัวแปลกอ่ะ เหลือคนเดียว เอ้า โดนโหวตออกอ่ะ เฮ้ย อืมพวกนี้เนี่ย เอา imposter ออกเหรอเอาสงสัยสีน้ำตาลเป็น imposter แล้วเขาออก ออก แล้วเขาออก ภารกิจอะไรอีก แอดมิน เว็บไซต์ อะไรอ่ะ imposter คนหนึ่ง ไม่รู้ว่า ซีไว้ Was an imposter ชนะเกมแล้วอ่ะ ดีจัง เครอบต่อไป คลิป นี้มีแค่นี้นะคะ เออก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ก็ สนุกก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ได้สามไลค์หรือมากกว่าสามไลค์เดี๋ยวทำคลิป Among Us เพิ่ม เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งนะคะทำ part ทู เผื่อชอบนะคะ โอเค คลิปนี้มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งอยู่ข้างล่างด้วยถึงจะไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ คลิปนี้นี่ คลิปนี้มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย